สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Liverpool เริ่มต้นกันที่องค์กรชี้เชิดดำแจ้งเหตุไม่เปลี่ยนคำตัดสินจังหวะลินเดเลิฟอัดโอลิกี ทำไมไม่ฟาวหลังจากที่เกิดข้อถกเถียงกันว่าทำไมวิกตอร์ลินเดเลิฟปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงไม่โดนจับฟาวจากช็อตที่เหมือนจะอัดดิวอกโอลิกี้ดาวเตะ Liverpool ก่อนจะนำไปสู่การได้ประตูของปีศาจแดงเหล่านั้นล่าสุดองค์การผู้ตัดสินแมตช์เกมอาชีพนะฮะก็ออกมาอธิบายว่ามันเป็นเพราะมาร์ติน เอ็กซันมองว่าเห็นช็อตดังกล่าวและคิดว่ามันไม่ควรเป็นการฟาวล์ตั้งแต่แรกแล้ว แถมทีมงาน VAR ก็ไม่ได้มองว่าเอ็กซันเป่าพลาดแบบร้ายแรงด้วย องค์การผู้ตัดสินแมตช์เกมอาชีพนะฮะหรือว่า PGMOL เปิดเผยว่าสาเหตุที่ VAR ไม่ทำการตัดสินว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะเสียฟาวล์ในจังหวะที่เหมือนจะเล่นงานใส่ดิวอกโอลิกี้ดาวเตะ Liverpool ทางด้านหลังนั้นเป็นเพราะมาร์ติน เอ็กซันกรรมการในสนามเห็นจังหวะดังกล่าวพร้อมกับมองว่าไม่ใช่จังหวะการทำฟาวล์ตั้งแต่แรกและทีมงาน VAR ก็ไม่ได้คิดว่าแอตกินสันจะตัดสินใจผิดพลาดแบบรุนแรงด้วยหลังจากจังหวะดังกล่าวเป็นประเด็นร้อนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ปีศาจแดงเปิดรังโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเสมอกับหงส์แดง 1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเกมนัดดังกล่าวนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปก่อนจากประตูของมาร์คัส แรชฟอร์ดในนาทีที่ 36 อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้นจะถึงจังหวะนั้นก็มีช็อตที่ลินเดเลิฟเหมือนจะเล่นงานใส่ดิวอกโอลิกี้ทางด้านหลังตอนที่บอลอยู่ในฝั่งของเจ้าบ้านโดยมันทำท่าว่าให้ใครหลายคนทางฝั่ง Liverpool มองว่ากรรมการควรจะเป่าฟาวล์ในช็อตนี้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ประตูนี้ไปโดยปริยายแต่ถึงกระนั้นแอตกินสันกลับไม่เป่าฟาวล์ และ VAR นะฮะก็ไม่ได้แจ้งให้เชือดดำในสนามเปลี่ยนคำตัดสินด้วย ในกรณีนี้นะฮะกฎระบุไว้ว่า VAR จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเพียงแค่ผู้ช่วยเท่านั้นและจะเข้ามาแทรกแซงการตัดสินของกรรมการเฉพาะจังหวะที่ทีมงาน VAR มองว่าเป็นความผิดพลาดขั้นร้ายแรง อย่างเช่นการที่กองหลังเข้าเสียบในฐานะแนวรับตัวสุดท้ายโดยที่ไม่โดนบอล แต่กรรมการไม่แจกใบแดงเป็นต้นซึ่งพอแอสกินสันบอกว่าเขาเห็นจังหวะนี้แบบชัดเจนและมองว่าวินเนเลิฟไม่ได้ทำผิดหนักจนถึงขั้นควรที่จะเป็นการฟาวล์ตั้งแต่แรกเหล่านั้นทางทีมงาน VAR ก็พิจารณาคำตัดสินของเขาทันทีและมองว่าแอตกินสันไม่ได้ตัดสินพลาดมากพอที่จะกลับคำตัดสินได้ PGMOL อธิบายว่าประการแรกกรรมการในสนามไม่คิดว่าเป็นการฟาวล์ซึ่งทีมงาน VAR ก็ได้ตรวจสอบแล้วและก็พร้อมตัดสินว่าการที่เขาไม่เป่าเป็นการฟาวล์นั้นไม่ใช่ความผิดพลาดในการทำหน้าที่อันร้ายแรงแต่อย่างใดประการที่ 2 VAR ไม่ใช่ระบบที่ทำการกลับคำตัดสินหมายถึง VAR ไม่ได้มีอำนาจเปลี่ยนคำตัดสินแต่แค่เช็คว่ากรรมการผิดพลาดหรือเปล่าแล้วค่อยแจ้งไปยังกรรมการในสนามเท่านั้น มันมีการติดต่อมาทางเราก็จริงแต่ VAR ก็คิดว่ามันไม่มีเหตุผลมากพอที่จะริบประตูในจังหวะนี้ และทางกลับกันถ้าเกิดแอตกินสันมองว่าเขาไม่เห็นจังหวะที่ลินเดเลิฟเล่นงานใส่โอริกี้แล้วก็มันก็จะมีโอกาสที่ VAR จะพิจารณาช็อตดังกล่าวและถ้าพวกเขามองเห็นว่าลินเดเลิฟทำฟาวล์จริงมันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนคำตัดสินและส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ประตูในท้ายที่สุดนะฮะโอ้โห ชัดเจนนะครับ แดงเดือดยังไม่จบโลกโซเชียลล้อเลียนผีแดงได้แต้มจาก VAR กว่าหลังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมแดงเดือดโลกโซเชียลถึงกับทำภาพล้อเลียนเทคโนโลยี VAR มีส่วนสำคัญทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บได้1แต้มจาก Liverpool สำนักข่าวต่างประเทศนะฮะรายงานวันที่ 21 ตุลาคมว่ายังคงมีควันหลงของศึกพรีเมียร์ลีกเกมแดงเดือดนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ Liverpool 1-1 โดยโลกโซเชียลได้ล้อเลียนเทคโนโลยี VAR ซึ่งมีข้อถกเถียงว่า Liverpool น่าจะได้ฟาวล์จังหวะที่วิกตอร์ ลินเดเลิฟไปเตะดิว็อกโอริกี้ก่อนที่ปีศาจแดงจะทำเกมสวนกลับโดยได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากมาคัส รัชฟอร์ดซึ่งเป็นลูกที่ 1999 ในศึกพรีเมียร์ลีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทำได้ แม้ว่าผู้ตัดสินมาร์ติน แอคเกสันย้อนดู VAR แต่ก็คงยืนยันคำตัดสินเดิมให้ทีมเจ้าบ้านได้ประตู แต่ว่าเพจนะฮะ Bleacher Report Football ได้ตัดต่อภาพชุดเหย้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับสกรีน VAR เปรียบเปรยว่าแอคเกสันเป็นผู้เล่นคนที่ 12 ของปีศาจแดง ส่วนอีกภาพเป็นภาพตัดต่อทันเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นผู้ตัดสินควบคุมการทำงานของระบบ VAR ทำให้แอตกินสันไม่ได้เปลี่ยนแปลงคำตัดสิน ซึ่งในเกมเมื่อคืนนี้นะฮะอดีตกุนซือปีศาจแดงเข้าชมในเกมสนามที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกด้วย นอกจากนี้นะครับจากผลเสมอ 1-1 ทำให้ Liverpool หยุดสถิติชนะรวดนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเอาไว้ที่ 8 นัด อดทาบสถิติของ chelsea ที่ทำเอาไว้ชนะ 9 นัดรวด เมื่อฤดูกาล 2005 ถึง 2006 และถูกหยุดสถิติชนะรวดต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกเอาไว้ที่ 17 นัด ส่วนสถิติของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะรวด 18 นัด เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ยังไม่ทำลายนะครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสครอบครองบอลแค่ 32.1% ต่ำที่สุดในบ้านนับตั้งแต่ฤดูกาล 2003 ถึง 2004 โดยเกมที่บุรพปีศาจแดงครอบครองบอลเป็นรองคู่แข่งมากที่สุด มันเกิดขึ้นในนัดที่เจอกับ Liverpool เมื่อเดือนมีนาคมปี 2018 โดยครอบครองบอลเพียงแค่ 32.06% เท่านั้นนะครับ อดีตหัวหอกคนดังคอมเมนต์หลังเกมแมนยูเจ้า Liverpool โยงจังหวะปัญหา อดีตหัวหอกคนดัง chelsea นะฮะยอดทีมแห่งแดนผู้ดีออกมาคอมเมนต์หลังจบเกมที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ Liverpool 1-1 ในศึกแดงเดือดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำนักข่าวต่างประเทศรายงานวันที่ 21 ตุลาคมว่าคริสตันอดีตหัวหอกสิงโตเงินคราม chelsea ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจบเกมที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับ Liverpool 1-1 ในศึกแดงเดือดนัดล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยล่าสุดคริสตันก็ออกมากล่าวว่าอะไรคือการเคลียร์ให้ชัดเจนหรือแค่นี้มันยังไม่พอจะต้องให้เอาไม้เบสบอลมาฟาดกันเลยไหมถึงจะได้ชัดเจนกว่านี้จับ headlock กันเลยไหมหรือจะกระโดดเตะกังฟูคิกไปเลยมันบ้าจริงๆ มันไม่ต้องมีการถกเถียงอะไรมาอ้างอีกแล้วแค่ดูจังหวะนั้นฟาวหรือไม่ฟาวก็แค่นั้น ภาพชาร์ต replay ก็ออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าดิวอกโอลิกี้โดนวิกตอร์ลินเลิฟเตะเข้าไปที่น่องจริงๆผู้ตัดสินควรเช็คอีกครั้งให้แน่ใจแม้เขาตัดสินไปแล้วมันเป็นจังหวะสำคัญของเกมต้องบอกว่าผู้ตัดสินพลาดในจังหวะนี้มันเป็นความเชื่อใน VAR ผมเริ่มหมดความเชื่อถือตามมุมมองของผมแล้วสำหรับ VAR เนี่ยนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของคริสตันนะฮะ การี่ลินิเกอร์วิจารณ์หลังเกมศึกแดงเดือดชู6-1แข้ง Liverpool การี่ลินิเกอร์กูรูคนดังออกมาวิจารณ์หลังเกมศึกแดงเดือดที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ Liverpool 1-1 นะครับชู6-1แข้งของทีมเยือน สำนักข่าวตามประเทศรายงานวันที่ 21 ตุลาคมว่ากาลี่ลินิเกอร์กูรูชื่อดังออกมาวิจารณ์หลังเกมที่แดงเดือดที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับหงส์แดง Liverpool โดยล่าสุดกาลี่ลินิเกอร์นะฮะก็ออกมากล่าวหลังจบเกมแดงเดือดที่เพิ่งจบลงไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์คือหนึ่งในผู้เล่นของทีมเยอร์เกนคล็อปที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมเมื่อคืนนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมประทับใจในตัวเขามากแม้ทีมของเขาจะไม่สามารถบุกไปเก็บ3แต้มได้ก็ตามแต่เขาเล่นดีจริงๆนะครับ สามกูรูดังยกย่องฟานไดค์ยอดเยี่ยมไร้ที่ติ โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือว่างงานคนดังของเราชื่นชมเวอร์จิล ฟานไดค์ว่ามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมหาจุดอ่อนไม่เจอเลยนะครับอีกทั้งยังกล่าวว่ามันคงไม่ยุติธรรมต่อคนอื่นเท่าไหร่นักหากหานักเตะคนนั้นมาเปรียบเทียบกับยอดแนวรับรายนี้นอกจากนี้ก็ยังมีกูรูชื่อดังอีก2รายกล่าวชมฟานไดค์ด้วยเช่นเดียวกัน นับตั้งแต่เวอร์จิล ฟานไดค์ย้ายมาร่วมทัพ Liverpool เมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 เขาก็ได้สถาปนาตัวเองเป็นหนึ่งในฟุตบอลที่เป็นชั้นนำของโลกโดยการสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมา โดยอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างโชเซ่ มูรินโญ่เชื่อว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือสุดยอดแนวรับของวงการฟุตบอลอังกฤษในยุคนี้อย่างแท้จริงมันคงไม่ยุติธรรมต่อกองหลังคนอื่นเท่าไหร่นักในวงการฟุตบอลอังกฤษ ใช่เลยเขามีทุกอย่างและแทบจะหาจุดอ่อนไม่เจอเลยมูรินโญ่กล่าวผ่านสกายสปอร์ตทางด้านรอยคีนยังเสริมอีกว่าหนึ่งในประโยชน์ของเพื่อนร่วมทีม Liverpool คือการมีฟานไดค์คอยประคับประคองทีมเขายอดเยี่ยมมากการเซ็นสัญญาผู้เล่นคนนี้เข้ามาทำให้คนรอบข้างเขาเก่งขึ้นไปด้วยสถิติออกมามันสุดยอดจริงๆขณะที่กรัมซูเนสนะฮะอดีตผู้เล่นและกุนซือของ Liverpool ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยกย่องฟานไดค์สำหรับผมแล้วเขาเก่งที่สุดเขาไม่มีข้อผิดพลาดเลยเขามักจะควบคุมอะไรได้ทั้งหมดเขามักใช้สมองในการดักจังหวะอันตรายผมมองว่าเขาเป็นกองหลังที่ครบเครื่องผมไม่คิดว่าเขาจะเหม่อลอยอะไรเลยนะครับ เขาเอาชนะคุณได้ในเรื่องลูกกลางอากาศทุกลูกเลยนะฮะ นี่คือสรุปข่าว Liverpool ประจำวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ